ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า นมัสการหลวงพี่ค่ะ นมัสการพระภิกษุณีจากอารามอื่นๆนะคะ สวัสดีญาติโยมค่ะ ธรรมะสวัสดีแต่เช้า วันนี้เป็นรายการคำถามโดนใจ คราวก่อนพูดผิดพูดเป็นคำถามคาใจ คำถามโดนใจตอนที่สิบละค่ะ หลวงแม่นั่งอยู่ท่ามกลางขยะค่ะ วัดนี้เราบอกญาติโยมว่าให้เอาขยะมาทำบุญ ให้เอาขยะมาทำบุญ ทันทีที่บอกว่าญาติโยมเอาขยะมาทำบุญนะคะ นั่นหมายถึงว่าญาติโยม จะเริ่มรู้จักการแยกขยะ กระดาษ กระดาษหนังสือพิมพ์ กระดาษ เอ สี่ กระดาษปกสีต่างๆนะคะล้วนแล้วแต่มีราคาของตัวเอง เพราะฉะนั้นเมื่อญาติโยมเอากระดาษมาให้ตั้งหนึ่งเนี่ย เราจะมาเลือกกันนะคะ เลือกกันว่าเป็นกระดาษอะไร ญาติโยมลองเดาสิคะ คุณโยมลองเดาสิคะว่ากระดาษที่หลวงแม่ว่ามาสามชนิดเนี่ยอะไรขายราคาดีที่สุด กระดาษหนังสือพิมพ์ กระดาษ เอ สี่ จากออฟฟิศนะคะ กระดาษ เอ สี่ เนี่ยจะเยอะมากๆเลย แล้วก็กระดาษ ปกสีต่างๆนะคะ ปรากฏว่าราคาขายน่ะกระดาษหนังสือพิมพ์ได้ราคาดีที่สุดค่ะ นี้หลวงแม่มาถามว่า กระดาษ กระดาษหน้าที่สามอะ รู้จักไหมคะ ท่านผู้ฟังรู้จักกระดาษหน้าที่สามไหมกระดาษ เอ สี่ เนี่ยนะคะ เราใช้แล้วหน้าหนึ่งเนี่ยพอส่งมาถึงเราปั๊บเนี่ยเราคัดเอาไว้เลยหลวงแม่เอาไปใช้ต่อค่ะหลวงแม่เอาไปใช้อีกหน้าหนึ่งคือหน้าที่สองเมื่อเราใช้แล้วทั้งสองหน้ามันมีหน้าที่สามกระดาษที่ใช้แล้วทั้งสองหน้านั้นนะคะส่งไปให้โรงเรียนตาบอดเขาจะใช้สำหรับที่ เป็นอักษรเบรลของคนตาบอดนั่นเรียกว่าเป็นการใช้กระดาษหน้าที่สามนะคะ หลวงแม่วันนี้ออกมานอกสถานที่ในวัดอะค่ะแต่ไม่ใช่ไม่ใช่นอกสถานที่ที่อื่น <coughs> แต่ว่าเป็นเป็นอาคารใหม่ที่เราสร้างสร้างเสร็จเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชื่ออาคารว่าบ้านรักธรรมข้างบนมีห้องนอนของหลวงพี่นะคะเป็นเท่ากับเป็นสังฆารามหกห้องนะคะข้างล่างเป็นพื้นที่เปิดสำหรับ รับขยะรับขยะจากญาติโยมโดยตรงเลยอยากจะให้ญาติโยมดูฝั่งนี้ของหลวงแม่นะคะฝั่งขวามือเนี่ยเป็น กระสอบเหรอกระสอบขนาดยักษ์นะคะใส่ ใส่ขวดพลาสติกขวดพลาสติกเนี่ยค่ะเราก็แยกแยก ตรงที่เป็นจุกมันเนี่ยนะคะฝามันเนี่ยนั่นราคาหนึ่งเป็นพลาสติกราคาหนึ่งนะคะส่วนตัวของขวดเนี่ยขวดใสๆเนี่ยขวดขวดพลาสติกใสๆเนี่ยเราเหยียบให้มันแบนค่ะที่เหยียบให้มันแบนไม่ใช่ไม่ใช่ด้วยความเกลียดชังอะไรแต่เพื่อที่จะทำให้เขากินเนื้อที่น้อยลงนะคะกินเนื้อที่น้อยลงตั้งแต่พลาสติกมาเลยนะคะพลาสติกอะไรเอ่อ ถังถังน้ำหักหักพังพังเก้าอี้หักหักพังพังใช้ได้หมด ใช้ได้หมดนะคะเรานำมาสู่ขบวนการของการ reuse นำกลับมาใช้อีก recycle นะคะเพื่อให้เกิด เพื่อให้เกิดการนำนำกลับมาใช้ให้มากที่สุดเราจะได้ช่วยกันรักษา อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไปโดยปริยายนะคะหลวงแม่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่มีอะไรมาล่าสุดเครื่องทำเครื่องทำความเย็นอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้เขามาบริจาคค่ะยังไม่รู้ว่าใช้งานได้ไหมแต่น่าจะใหม่แล้วก็น่าจะยังใช้งานได้อยู่นะคะ ทุกๆอย่างในบ้านเราที่เราคิดว่าเราทิ้งละไม่มีประโยชน์แล้วนะคะเอากลับมาใส่ท้ายรถมาเวลาที่มาที่วัดเดือนหนึ่งมาครั้งหนึ่งใส่ท้ายรถมานะคะแล้วก็มาจอดลงที่บ้านรักธรรมเนี่ยนะคะสามารถจะสามารถจะจอดรถแล้วเดินเข้ามาในระยะประมาณสิบเมตรละค่ะสิบเมตรถึงตัวอาคารแล้ว ผ้าเสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้วนะคะญาติโยมเนี่ยนะคะใช้เสื้อผ้าเยอะมากเป็นตู้ๆเลยลองไปเปิดดูนะเป็นตู้ๆเลยตัวไหนที่สิบปีแล้วยังไม่ได้ใช้ทีนะเอามาวัดเถอะเอามาให้วัดเถอะนะคะถ้าหากว่ามันอยู่ในสภาพที่ยังใช้ได้ให้คนอื่นใช้ได้เขาไม่รังเกียจเราจะเอาไปขายค่ะขายในงานวัดนี่แหละขายในงานกฐินเนี่ยนะคะขายตัวละห้าสิบบาทร้อยบาทแล้วแต่แล้วแต่สภาพของของนะคะถ้ามันอยู่ในสภาพที่ใช้ไม่ได้แล้วแต่ก็ยังไม่ถึงขนาดจะไปทำผ้าขี้ริ้วนะหลวงแม่ตัดค่ะตัดเป็นแถบๆความความกว้างนิ้วหนึ่งนะคะตัดเป็นแถบๆแล้วหลวงแม่ทอพรมเดี๋ยวให้ดูพรมนะคะเจี๊ยบต้องให้ดูพรมด้วยพรมผืนล่าสุดที่หลวงแม่เพิ่งทอเสร็จให้ดูตั้งแต่ในเฟรมเฟรมไม้นะคะเฟรมไม้อย่างนี้นะคะแล้วใช้ผ้าทออย่างนี้นะคะ เสื้อผ้าที่เราใช้เนี่ยทุกทุกส่วนเอามาใช้กลับมาใช้ reuse กลับมาใช้ได้อีกนะคะแล้วกลับผลิตออกไปกลายเป็นกลายเป็นอะไรที่งดงามมากๆเลย พลาสติกถุงพลาสติกนะคะถุงพลาสติกเนี่ยเมื่อใช้แล้วเนี่ยนะคะเราจะล้างจะเห็นหลวงพี่ตอนเย็นๆเนี่ยท่านจะมีงานล้างล้างถุงพลาสติกนะคะและเอามาแขวนไว้ให้แห้งถุงพลาสติกเนี่ยตัด ตัดและเปิดออกนะคะเช่นเดียวกันตัดเป็นแถบต่อกันหลวงแม่ใช้ถักโครเชต์ถักโครเชต์เป็นกระเป๋าเป็นกระเป๋าพลาสติกได้ด้วยนะคะมี ในในใน บ้านนี้เราเรียกว่าบ้านรักธรรมค่ะรอไม่หันอากาศกสบนะคะรักคืออนุรักษ์ดูแล มีจุดที่แบ่งแบ่งขยะมาเป็นตอนตอนอยากจะอยากจะให้กล้องตามนะคะตามเก็บทุกอย่างมาให้ดูนะคะว่าอันนี้เป็นงานที่เรา เราดูแลภายในวัดของเราเองให้วัดของเราเป็นที่เรียกว่า Eco-Temple เป็นตัวอย่างของ Eco-Temple นะคะ Eco-Temple แปลว่าวัดที่ อนุรักษ์ ธรรมชาติอนุรักษ์ นิเวศ ระบบนิเวศนะคะนับตั้งแต่นับตั้งแต่การใช้พลัง พลังแสงอาทิตย์ที่เราเรียกว่าเป็นพลังบริสุทธิ์นะคะเราไม่ต้องไปไปรบกวนชาวบ้านไม่ต้องไปรบกวนธรรมชาติ ประเทศเราเป็นประเทศที่ แดดเยอะแดดเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ฉลาดที่จะใช้พลังแสงอาทิตย์นะคะอันนี้ต้องขอบคุณนักวิทยาศาสตร์นะคะที่เขาคิดค้นอันนี้เก็บแสงอาทิตย์ในโซลาร์เซลล์นะคะในโซลาร์เซลล์แล้วก็โซลาร์เซลล์เนี่ยนะคะเมื่อรับแสงอาทิตย์แล้วก็เก็บพลังแสงอาทิตย์เนี่ยเอาไว้ในเรียกว่าแบตเตอรี่หรือเรียกว่าอะไรแบตเตอรี่แบตเตอรี่ใช่ไหมคะเราต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่บ่อยๆ เพื่อที่จะ generate ส่งพลังงานเนี่ยนะคะมาใช้ได้ทุกตึกในในในวัดเรานะคะ อาจจะไม่พออาจจะไม่พอเมื่อตอนที่ไม่พอเนี่ยเราจะดึงไฟฟ้าจากหลวงอันนี้เราจึงยังต้อง เอ่อเสียค่าไฟอยู่แต่การเสียค่าไฟที่วัดเราเนี่ยเสีย ถูกลงกว่าเดิมเป็นครึ่งครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเราพยายามทำให้เป็นขบวนการเป็นขบวนการต่อต่อยอดกันให้ให้ครบให้ครบให้จบองค์กร ให้จบวงจรให้จบวงจรอย่างนี้นะคะถ้าหากว่าไปดูที่ตรงกระดานที่หลวงแม่นั่งทำงานเนี่ยนะคะหลวงแม่จะเขียนว่า reuse reduce reuse ก็คือนำกลับมาใช้ reduce ก็คือก็คือ ทำให้น้อยลงนะคะ rethink หลวงแม่คิดว่าสำคัญมาก rethink ต้องคิดใหม่ คิดใหม่ถึงขบวนการต่างๆ ทีนี้เราก็มาคล้ายๆว่าเราพูดถึง recycle เนี่ยนะคะมันเป็นภาษาศัพท์ศัพท์ภาษาอังกฤษและเราก็นึกว่ามันเป็นคำถามที่ใหม่ทันสมัยหารู้ไม่ว่าในพุทธศาสนานั้นนะคะในในประวัติในประวัติพุทธประวัติเนี่ยนะคะมีเล่าถึง พระอานนท์ค่ะพระอานนท์พยายามที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมตั้งแต่บัดนู้นนะนำกลับมาใช้เนี่ยนะคะไอเดียของการนำกลับมาใช้รีไซเคิลเนี่ยปรากฏตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าเมื่อ พระมเหสีของพระเจ้าอุเทน ถวายผ้าจีวรถวายผ้าจีวรห้าร้อยผืนพระเจ้าอุเทนก็นึกว่ามันเวอร์ไปหรือเปล่าเนี่ยนะที่พระมเหสีของเราถวายผ้าจีวรตั้งห้าร้อยผืนนะเอาไปใช้ยังไงบ้าง พระเจ้าอุเทนก็ถามพระอานนท์พระอานนท์ก็อธิบายว่า ท่านรับห้าร้อยผืนเนี่ยท่านไม่ได้ใช้เองแต่ท่านแจกจ่ายไปในบรรดาหมู่พระภิกษุอื่นๆที่ท่านไม่มีจีวรใช้นะคะเสร็จแล้วพระเจ้าอุเทนก็ยังถามต่ออีกว่าแล้วกลับมายังไงหลังจากนั้นยังไงนะคะถ้าหากว่าหมดสภาพของจีวรแล้วเนี่ยก็เอาไปดาดเพดานเอาไปดาดเพดานนะคะ หมดสภาพของการดาดเพดานแล้วไปไหนต่อเอามาเป็นผ้าคีริ้วเช็ดถูบ้านเรือนหมดจากสภาพของผ้าคีริ้วเช็ดถูบ้านเรือนแล้วเอาไปทำอะไรต่อเอาไปโขลกตอนนี้ผ้ามันยุ่ยมากๆแล้วนะคะเอาไปโขลกแล้วคลุกกับโคลนเพื่อที่จะมาฉาบพื้นฉาบฝาบ้านอันนี้ทำให้นึกถึงบริบทของอินเดียเลยนะคะที่เขาอยู่มัดเฮาส์เขาอยู่บ้านดินเนี่ยเขาทำอย่างนั้นจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นไอเดียเรื่องรีไซเคิลเป็นของของเก่าของเก่านะคะอย่าลืมว่าชีวิตของพระเนี่ย เป็นชีวิตที่อยู่ได้ด้วยคนอื่นการที่เราจะใช้ใช้อะไรก็ตามนะคะเป็นสิ่งที่เราต้องอยู่ด้วยความมัธยัสถ์ประหยัดไม่ไม่ทำให้เกิด แบบญาติโยมถวายมาแล้วก็ใช้ใช้ไปอย่างนั้นนะไม่มีไม่มีความสำนึกไม่มีความตระหนักเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้ เราไม่สามารถที่จะรักษาแนวทาง ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ประทานไว้ในพระวินัยได้การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมฟังดูเหมือนกับว่าเป็นเรื่องโลกข้างนอกแต่ในการงานวิจัยของหลวงแม่นะคะปรากฏว่าในศาสนาต่างๆศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามศาสนาพุทธศาสนาพุทธเป็นศาสนาเดียวค่ะที่พูดถึงเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมการดูแลสิ่งแวดล้อมมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะคะการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมดูแลข้างนอกแต่ข้อสำคัญก็คือเราดูแลใจของเราการดูแลใจของเราโดยการที่เอื้อประโยชน์ให้เกิดกับ รอบๆตัวของเราการเอื้อประโยชน์ให้เกิดกับ หลวงพี่เราอยู่ในบริบทของสังฆะนะคะการเอื้อประโยชน์กับหลวงพี่การเอื้อประโยชน์กับทุกสรรพสิ่งสรรพสัตว์ที่มีอยู่ในวัดของเราเนี่ยนะคะเป็นฐานของการปฏิบัติตามแนวพุทธค่ะ ทีนี้ก่อนจะจบก่อนจะจบคราวก่อนนั้นหลวงแม่พูดถึงว่าหลวงแม่ ถือมังสวิรัติปี สองพันห้าร้อย เนี่ยนะคะจริงๆแล้วในใจของหลวงแม่นะกำลังจะพูดว่าคศสองพัน คศสองพันเนี่ยนะคะตรงกับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามขออนุญาตแก้ข้อมูลนะคะแล้วขออภัย ที่ที่ให้ข้อมูลผิดพลาดค่ะครั้งหน้าเราเจอกันจะเป็นตอนที่สิบเอ็ดคำถามโดนใจค่ะไม่ใช่คำถามคาใจคำถามโดนใจนะคะจะกลับมาพบกับเราทุกๆพุธและศุกร์ ขอเจริญพรค่ะ
Buddham saranang gacchami. Dhammam saranang gacchami. Sangham.